แต่ถ้าถ่ายมุมนู้นน่าจะ ถ่ายตรงไอ้ลานจอดรถ
เดี๋ยวเดินไปถ่ายได้
ใช่
ตอนนี้ 95 ครับ 0.95 ยังไม่ถึงเมตรครับ
ฮะ เฮ้ย
ครับเนี่ยที่รายงาน
เป็นไปได้ไง
สำนักระบายน้ำ
ไม่ใช่เป็นไปได้ไงสวัสดีครับพวกเรา
วันที่6เวลา 8:55ใช่
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ทรงวาดเนาะ ก็เป็นจุดที่เฝ้าระวังเมื่อวานก็
ลงเลยเนี่ยตอนแรก98ครับ
อยู่ที่นั่นแล้วที่เมื่อวานไปอยู่ที่ ตรง ดุสิตนะฮะน้ำก็คือตอนนี้ก็คือต้องระวังน้ำเหนือเป็นหลักละ ตอนนี้ทรงวาดก็ไม่มีปัญหานะเข้าใจว่าน้ำอ้าวท่านรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีใครอยู่สำนักบ้างเนี่ยไอ้ท่านผู้ช่วยเขตสัมพันธวงศ์อันนี้อยู่ไหนคนนี้
ฝ่ายรักษาครับ
ฝ่ายรักษาของสัมพันธวงศ์
เขตครับ โยธาเขตนะครับ
อันนี้เป็นจุดที่แล้วไม่มีอะไรนะผมว่าก็คือน้ำยังไม่ค้นคันเนาะ ตอนนี้ระดับตอนนี้น้ำปล่อยไปเท่าไหร่ท่านรอง
3,000 ครับ 3,000 คิว
3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่บางไทร
ที่บางไทรนะครับที่บางไทร ที่บางไทร
ก็ยังไม่วิกฤตนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็ระดับน้ำก็ยังคือมันจะมีแบบรั่วซึมบ้างอ่ะอย่างเงี้ยผมว่าในที่เอกชนก็จะรั่วซึมผ่าน กำแพงผ่านอะไรมาบ้างอ่ะซึ่งก็ไม่ได้หนักไม่ได้ท่วมคัน คันก็ไม่ได้พังอะไรนะ ก็ดูดออกให้เร็วกว่าที่เข้ามาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับก็วันนี้มาตรวจตรงมากก็ตรงมาปีที่แล้วหนักใช่ไหม ปีแล้วมันมีทะลักมาจากไหนแฝงใช่ไหม
ทะลักใช่ครับ เรือวิ่งแล้วก็กระสอบทรายเรา ที่เลี้ยงไว้พังแต่ว่าปีนี้ทำหนาแน่นกว่าเดิม
ทำหนาแน่มีตัวกองเหล็ก
ครับ
มีกองเหล็กที่ช่วยนะ ลื่นไว้ เป็นไงพี่กวาดเรียบร้อย สวัสดีครับนี่ ไม่ท่วมนะ เข้าไหม เอาต้องบล็อกไว้ครับ แต่ก็ไม่หนักมั้งปีนี้ยังไม่หนักนะ ฮะจริงเหรอเข้ามานี่เหรอ อ๋อน้ำเยอะกว่า
ทรายอย่าไปกั้นไว้หน้าปากซอยให้น้ำไหลออกถนนนิดหน่อย ไม่งั้นในนี้ทั้งรถทั้งบ้านจะท่วม
อ๋อ อ๋อครับ
บ้านนี้ต่ำไม่ได้
ต้องลงออกทางนู้นมั้ง
เราต้องบล็อกให้มันลงท่อ
ลงท่อไป
มันมีท่อระบายน้ำอยู่ครับ
คือน้ำบังคับให้ลงท่อระบายน้ำ
มันได้ไม่
คือเราก็สอบทรายกั้นงั้นเหรอ แต่ตรงนี้ก็สูงนะ
ให้มันเลี้ยวเข้ามาในท่อ
คือแค่บังคับน้ำให้มันเลี้ยวลงบ่อระบายครับ น้ำบ้านเราจะได้ไม่ขังครับ
แต่ถนนข้างหน้าไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ครับ แค่ละเลียดปูน
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
นี่คือที่เราเตรียมกระสอบทรายไว้ฮะเวลาถ้าน้ำมันล้นมา
ก็เลี้ยงเข้า
เลี้ยงให้เข้าไปใน
คือกระสอบทรายเลี้ยงเพื่อให้เข้าลงบ่ออย่าให้ออกไปที่ถนน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บคือให้เลี้ยง แล้วโอเค พร้อมนะก็เตรียมไม่ใช่แต่ว่าพอน้ำมาต้องมีคนมาเลี้ยงเว้ย
มี เจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่ระบายน้ำมา
กำหนดจุดไว้เลยนะ
standby ก่อนแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ เรียบร้อยนะ
เมื่อวานที่มีภาพข่าวก็ลานจอดรถตรงนี้ครับ
อ๋อที่มีภาพข่าวช้าง3 ตัว
อ๋อภาพถ่ายไทยPBS
ตรงนี้เป็นจุดฟันหลอซึ่งเราเลี้ยงไว้แล้ว
อันนี้เราเรียงไอ้ตรงฟันหลอตรงนั้นไว้มันก็มีน้ำซึมผ่านบ้างแต่ว่ามันก็จะมีช่องเจาะไว้ฮะตรงที่พื้นเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยไป
น้ำจะหมด
ท่านลองพาไปดูหน่อย เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับพื้นที่ตรงนี้แห้งหมดแล้วนะส่วนใหญ่ก็ ในเมืองแห้งหมดแล้วครับเพราะว่าคลองเราลดลงต่ำกว่าระดับควบคุมแล้วทั้งคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรนะดูดน้ำได้ดีมากตอนนี้ ก็โชคดีเราหายใจมา2 วันไม่มีฝนนะ งั้นตอนนี้ก็ผมคิดว่าในดอนเมืองก็น่าจะหายไปแล้วทั้งช่างเก่าทิศ วัดเวฬุวัน ทางรามอินทราก็น่าจะแห้งไปเยอะละเล็กขี้โรงเรียนบางเขนแห้งแล้วแจ้งวัฒนะแห้งหมดแล้วนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ต่างจังหวัดนะครับหลายที่ก็ยังหนักอยู่นะ วันนี้น้ำลงแรงนะวันนี้ตกลงว่าขึ้น ตอน5 โมงตอนเดียว ส่วนตอนกลางวันตอนแรกนึกว่าจะขึ้น11 โมงไม่ใช่ เขาบอกมันน้ำตายใช่ไหมเนี่ยมันขึ้น วันละหน
วันนี้กลายเป็นที่ตอนเย็นฮะทุกทีมันจะถามมันจะมีเช้าบ้าง
11 โมงใช่
10 โมง ดู
โหวันนี้น้ำก็แรงนะน้ำขุ่นเลย นี่น้ำกำลังลงฮะ เห็นเลยว่าน้ำไหลแรงเลยนะเนี่ย เรือวิ่งฉิวเลย เรือที่ลงไปครับ โอ้ สวัสดีครับเฮ้ยเป็นไง ไทย PBS เนี่ยมาจ้องอยู่เลยเนี่ยไทย PBS เนี่ย
นี่ไงดูได้ว่าท่วมขนาดไหนก็คือตรงนี้ฮะที่มีรอยคราบดินอยู่
เนี่ยเรือเนี่ยถ้าเรือแรงๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เกิดคลื่น ตรงนี้คือจุดไฟหลอที่เขาเรียงกระสอบทรายอยู่ เราเจอนักข่าวไทย PBS มาทำข่าวน้ำท่วมอยู่พอดี ไม่เจอนานเลยสบายดีไหมเนี่ย ไม่เจอนานเลย
เมื่อคืนนอนนี้เปล่า
นี่เรือ แต่เรือเนี่ยทวนน้ำก็ช้าหน่อย เพราะว่ามันตอนนี้วิ่งน้ำกำลังไหลลงแรงนะน้ำไหลลงแรงก็ปล่อยน้ำมาแล้วจังหวะน่าจะเป็นน้ำลงด้วยมั้งช่วงนี้ นี่ช่วงนี้น้ำลงไหมเนี่ยนุ
แต่ว่าเดี๋ยวบ่ายๆก็เริ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
เที่ยงมาขึ้น จะลงมากๆก็ตี
โอ้
3เนี่ยที่ลงต่ำสุด เห็นว่าตรงเนี้ยที่เห็นเมื่อวานที่
ที่น้ำท่วมใช่ไหม
อันนี้ก็เห็นเป็นคราบเลน
แต่ไม่ได้เข้าไปถนนนะ
ไม่ได้เข้าไปฮะไม่ได้เข้าไปครับแต่เตรียมนอกถนนแล้วก็มี
โอเค
กระสอบทรายเตรียมไว้ถนน
โอเคต้องบล็อกไว้
เห็นเมื่อวานก็จะประมาณแถบเนี้ยที่ตามรูปที่
โอเค
ที่มี
ไม่ได้เยอะมาก โอเคครับ นะก็เฝ้าระวังอยู่นะเรือด่วนเจ้าพระยายังเดินอยู่นะแต่ไปช้าๆนี่วิ่งทวนน้ำขึ้นไป น้ำลงแรงกันนะเนี่ย แล้วเรียบร้อยไหมสัมพันธวงศ์
เรียบร้อย
มีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดอ่อนไหมท่านผู้ช่วย
ก็
ผู้ช่วยกลัวกล้อง เดินขยับขยับหนีออกจากกล้องตลอดเลยไม่ต้องกลัวหรอก
ระบายน้ำกับทางเขตก็เฝ้าระวังตลอดเวลาอยู่ครับมาเรามา standby ก่อนที่น้ำจะขึ้นอยู่แล้วครับเพื่อเรียงกระสอบทรายแล้วก็ตรวจ
ครับ นอกจากทรงว่าเป็นจุดไหนจุดอ่อนไหมของทางวง
ก็มีลงเกลือกที่
ลงเกลือก็ร้องมาแล้วนี่
เราล้อมนะครับแต่ว่า
ลงเกลืออยู่ตลาดน้อยใช่ไหม
น้ำจะซึมเข้า
แต่เราสูบออกครับลงเขื่อนก็คือเราจะ
สูบออกแต่
ทำบ่อตรงกลางเลย
กั้น กระสอบตรงกลางเลยแล้วทำบ่อขึ้นมาแล้วก็สูบออกไป
คือลงเกลือเนี่ยเขาตีเป็นบ่อเหมือนสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางเลยฮะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ที่มาร้องคาราโอเกะแต่ก่อนอะมีอะไรอย่างแต่ก่อนเขามีงานเนี่ยลงเกลือก
เมื่อก่อนมี
ใช่ไหมมีงานอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้า ปั๊มได้ก็ปั๊ม นั่นมี2จุดนะครับ
ก็ลงพลิกเข้าไปดู
ตรง UOB ตรงนั้นเราก็ทางระบายน้ำก็มาทำเป็นตะแกรงเหล็กที่เอาที่ท่านว่า
โอเค มันต้องเอาให้แม่นทุกอันนะต้องรู้เลยนะพอมีเหตุปุ๊บใครไปที่ไหนใครรับผิดชอบส่วนไหนอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันอย่าไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วไม่มีใครมาเรียง
เพราะว่าทุกจุดเนี่ยฮะก่อนนี่เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ระบายน้ำกับทางสำนักงานเขตเนี่ย survey ตลอดแนวเส้นทางอยู่แล้ว
โอเค
ก็จะดูระดับน้ำในนี้ตลอดว่าน้ำ
ครับ
ขึ้นเมื่อไหร่
จะขึ้นถ้าเกิดไม่ถูกไม่นี่ก็ต้องออกมา
ครับ
โอเคครับตรงนี้เผอิญเราอยู่ใกล้ศาลาว่าการเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงเลยออกมาดูหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจะมีประชุม ก็ต้องแวะมาให้กำลังใจหน่อยมาแอบดูว่ายังมีคนเฝ้าอยู่เปล่า นี่ก็แอบมาไม่ได้บอกใครเนี่ย
ครับ
ดีฮะก็ฝากหน่อยนะ
ครับผมครับ
เพราะตรงนี้เป็นเครื่องพื้นที่เศรษฐกิจอ่ะต้องสร้างความมั่นใจให้คนครับอย่าให้เกิดท่วมได้
ครับท่านครับ
แต่เรารู้อยู่แล้วนี่แล้วก็เดี๋ยวทำแผนระยะยาวเราจะทำไงปีหน้านะ เดี๋ยวพอโอเคก็ไปประชุมนี่ใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ก็ตรงนี้เราก็มีงบประมาณที่จะมาสร้างเขื่อนนะครับเดี๋ยวผู้รับเหมาก็จะได้ตัวกำลังหาตัวผู้รับเหมาได้ตัวผู้รับเหมาแล้วด้วย
อ๋อโอเค โอเค
ได้ตัวแล้ว
โอเคครับ
คิดว่า7 เดือนครับรับปากพี่น้องประชาชนแถวนี้ว่า7เดือนเสร็จครับ
7 เดือนนะ โอเคชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือกันดีนะกอง เฮ้ยไปไหนไม่เจอนานเลยไปอยู่กับคนอื่นหรือไงไป
ไปอยู่ล่องเจ้าพระยาลุ่มเจ้าพระยามาค่ะ
อ๋อ ดำเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ดำเลย
น้ำเยอะไหมเจ้าพระยา
เยอะนะคะวันนี้ก็ปล่อยแล้วมา
เยอะใช่ไหม 3,000วันนี้
ยังทะลุอยู่
แล้วป่าสักเป็นไง นี่ชุดลุยน้ำเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะชุดลุยน้ำค่ะ
อ้าว
วิ่งด้วยค่ะวิ่งด้วย
หัวหน้าดูนะทำงานหนักให้โบนัสด้วยนะ ไทย PBS ใช่ไหม นักข่าวปกติก็เจอบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่เห็นเอาไปลุยไปตามน้ำแทน
ใช่ค่ะตั้งแต่นู้นนะคะเหนื่อยแป๊บนึง
ตัวดำไปเลยเนี่ย
พระรามหกจริงเหรอคะ โอ้ใครดำกว่ากันคะ
สูสีแล้วตอนนี้ โอเคครับอยู่เฝ้าอยู่จุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่า
ไม่น่าเป็นห่วงมั้ง
ไม่น่าห่วง
ถนนเนี่ยประมาณ
แต่กทมก็ทำป้องกันดีนะคะ
ใช่ใช่
เพราะมาตามตั้งแต่2 เดือนก่อนแล้วก็
เขาก็ดูละเอียดแหละ
คือป้องกันดีแต่ก็ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่
หอบกันใหญ่เลย
โอ้สิคะวิ่งตามผู้ว่ามาเนี่ย
มา โอเค
นี่กับภาพ
ก็ไม่เป็นไรเรามีไทย PBS อยู่แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็ให้ไทย PBS รายงาน
รายงานภาพตรงนี้เลย
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าก่อนนะคะ
ช่วยฝากให้เรา
โอเค โอเคแล้วหยุดไลฟ์ก่อนนะก็สถานการณ์ ก็น่าจะได้นะไม่มีปัญหาอะไรก็ทุกจุดเฝ้าระวังเต็มที่ครับสวัสดีครับ
เห็นเมื่อวานก็ไป
รถจะเข้าเหรอ
อ๋อรถเข้า
รถจะเข้า
งั้นไปสั่นตรงฟันหล่อไหมคะ
ตรงไหนฟันหรอ
ข้างในไหมเนี่ยค่ะตรงนั้นนะคะ
ไปดิ
ไป ตรงนั้นเลยค่ะ
โอเค
ขออนุญาตเดินไป
สู้ๆขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องต่างจังหวัดทุกคนนะครับที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้จังหวัดไหนท่วมหนักสุดเนี่ย
น้ำมาทางเราค่ะ
แต่ว่าข้างเหนือก็ดีขึ้นนะอุบลโอเคได้ดีขึ้นละเชียงใหม่ไม่รู้ดีขึ้นยังเชียงใหม่
เชียงใหม่ดีขึ้นแล้วค่ะ
โอเคครับดีครับเป็นห่วง
นิ่งแล้วค่ะ
ครับ
เหลือแต่กรุงเทพนนท์
โอเค กรุงเทพก็ยังไม่ท่วมนะตอนนี้ รอตั้งรับเต็มที่ โอเคครับขอบคุณนะครับ
โชคดีที่ฝนไม่ตกด้วย
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรก็ต้องขอโชคดีบ้างแหละโชคร้ายมาเยอะแล้วโอ้โห โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวมีประชุมด้วย สวัสดีครับ ท่านบอกผู้ช่วยลาหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนโอเคสวัสดีครับ